ว่านก็มากินกันอยู่นี่ล่ะพญายกับพญบัว มาซื้อนก
นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อเติมห้องน้ำ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูฝ้า แล้วก็ กระเบื้อง แล้วก็สีทาบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่งก็ จะกว้างสามคูณสามจุดห้า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสอง อันนี้งบน้อยก็จะเป็นกระจก อันนี้เปิดไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวข้างหลังว่าจะต่อ ห้องน้ำและก็ครัว แต่ว่าน่าจะใช้พื้นที่น้อยประมาณ สองเมตร กว้างสองเมตร